สวัสดี เอาเป็นว่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่ค่อยจำเท่าไหร่ต้องรอแป๊บนึงนะครับทุกคน วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2565 เป็นวันที่ร้อนที่ ตอนเช้าแม่ง ไฟดับไปชั่วโมงกว่าแบบโอ้ยร้อนชิบหายร้อนแบบเดี๋ยวตัวก็โคตรจะต้องไปอาบน้ำแบบร้อนร้อน อย่างว่านะประเทศไทยร้อนเชี่ยไม่รู้เหมือนกันทำไมมันร้อนขนาดนี้ ขนาดเปิดพัดลมทางขาไม่ยังร้อนเลยนะโอ้โห โคตรเชี่ยอย่างร้อนอ่ะคุณร้อนโคตรโคตรร้อนแบบร้อนเหี้ยนะ คือร้อนชิบหาย ไม่เข้าใจมันจะร้อนหาพ่อหาเมียขออภัยนะคำหยาบนะครับร้อนหาพ่อหาเมียขนาดนี้มันร้อนร้อนเชี่ยเลยแบบว้าร้อนชะมัด โอเค เอาไงต่อดีวะกู โอ้ยเชี่ยขออภัยในคำหยาบครับ <coughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาบ่นกันเนี่ยแม่งร้อนจริงๆนะมันร้อนชิบหายนะไฟดับแม่งพัดลมไม่ติดอีกนี่โคตรร้อนตอนนี้แม่งน้ำไม่ไหลละ <sighs> ชีวิต <sighs> ชีวิต ชีวิต <sighs> เฮ้ยกันด้วย ครับทุกคน ใครที่หลงเข้ามาดูคลิปไม่รู้ว่าหลงเข้ามาดูได้ยังไงแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับ เพื่อ กดไปเถอะครับก็ ตบไลค์ตบซับไป นะ โอเคครับไป